จวน แกงอ่อมป๋าพี่น้อง น้ำพริกของผมนี่พี่น้องน้ำพริกก็คือโขลกเองนะพี่น้องตำคนเดียวค่ะ ก็มีหอมขาวหอมแดงพี่น้องหอมขาวหอมแดงวันนี้ป้าโมกจะใส่พริกเป็นพริกแต้จ้ะพี่น้องพริกแต้สด พริกแต้สดผสมกับพี่เจ้าคือสีเขียวก็สีแดงจ้ะพี่น้อง ใส่กะปิ ใส่ถั่วเน่าตำด้วยกันแล้วก็หาใส่ทีหลังเจ้า แกงเมืองๆนะป้าโมกจะใส่บะขามด้วยจ้ะพี่น้อง ใส่บะขามดิบด้วยเจ้าใส่บะขามดิบเนอะ แกงอ่อมปลานิลจ้ะพี่น้องแกงอ่อมปลานิลนะเดี๋ยวให้ดูเจ้าเดี๋ยวให้พอ นี่ เดี๋ยวให้พอเดี๋ยวให้พอเดี๋ยวกำเดียวจะเอาพริกใส่ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวเอาพริกใส่ก่อนนะคะ นี่ น้ำเดือดแล้วเจ้าน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดเสร็จแล้วก็จะใส่ไอ้นี้ก่อนจ้าพี่น้อง ใส่พริกลงไปก่อนนะจ้าพี่น้องใส่พริกที่ตำลงไปก่อนนะเจ้า ใส่พริก นี่ใส่มะขามลงไปตัวจ้าพี่น้องเพราะว่าจะบ่ฮื้อเนื้อป่าเละพี่น้อง จะบ่ฮื้อเนื้อป่าเละมันบอก เขาว่ามานะเขาว่ามาเราก็ทำตามแต่ก็โอเคพี่น้อง ก็โอเค คือว่าป่าบะคือว่าป่าบะเละเพราะว่ามันจะส้มพี่น้องมันจะส้มก่อน ส้มแล้วมันจะไปฮัดเนื้อป่าพี่น้อง จะไปรัดเนื้อปลาจ้ะนะ ให้ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแป๊บเสร็จแล้วยังไงเสร็จเดี๋ยว ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าแกงอ่อมจะเป็นยังไงบ้างเนาะบ้านทางบ้านป้าโมกก็จะเรียกว่าแกงอ่อมป่าพี่น้อง ก็จะใส่แบบนี้แหละแกงอ่อมปลานั่นแหละเดี๋ยวเสร็จ ยังไงเสร็จแล้วตักให้ดูอีกทีเนอะตักให้ดูอีกทีจ้า อ้าวได้แล้วเจ้าแกงอ่อมป่าใช่พี่น้องนี่ เดี๋ยวจะตักให้ดูนะจ้าเดี๋ยวจะตักให้ดูนะเจ้าเมื่อกี้ ตอนเริ่มต้นเมื่อกี้ป้าโมกลืมบอกไปนะว่ามีใช่ไหมน้องพี่น้องมีเขาเรียกว่ามีตำข่าเอาข่านะเอาข่าตะไคร้ขมิ้นพี่น้องหอมขาวหอมแดงกะปิถั่วเน่าพี่น้องเอาไปโขลกด้วยกันนะ อย่าลืมเมื่อกี้ลืมบอกไปนะบางคนบอกว่าทำไมแกงปลาไม่ใส่ตะไคร้อะไรวะอ้าวลืมบอก <laughs> พี่น้องโหระพา นะใส่โหระพาใส่หอมป้อมใส่ต้นหอมพี่น้อง ใส่ลงไปก่อนใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพี่น้องตักมาเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อน อย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนจะได้เห็นชัดๆนะจะได้เห็นชัดๆเดี๋ยวโมจะตักให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะจริงๆก็เคยทำคลิปไปแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบางท่านบางคนยังไม่ทราบนะเอางี้ก็แล้วกันเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่นะ ก็ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ทั้งบ้านนี่จะขาดไม่ได้ก็คือมะเขือเทศแต่พี่น้องมะเขือส้มมาต้องใส่ไปด้วย ปรุงแต่งด้วยแล้วมีอะไรป้าโมกก็จะใส่มะขามไปนิดหนึ่งนะเมื่อกี้แล้วก็ใส่มะนาวไปด้วย ปรุงรสด้วยมะนาวด้วยพี่น้องปรุงรสมะนาวด้วย เดี๋ยวให้ดูหน้าตาว่าเป็นยังไงนะให้ดูหน้าตาว่าแกงอ่อมเป็นยังไงบ้างเนาะ จะเป็นแบบนี้พี่น้องอ่ะ นี่พี่น้อง เห็นไหมเห็นไหม ชิ้นใหญ่ๆพี่น้องฮะ นั่นเป็นแกงอ่อมพี่น้องทางบ้านจะเรียกว่าแกงอ่อมแกงอ่อมปลานิลก็คือแบบนี้พี่น้อง อย่างนี้แหละมันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่น้องเนี่ยเครื่องแกงก็มีอย่างที่บอกเริ่มต้นนะพี่น้องเนี่ย ชวนให้ดูหรือชวนให้ชิมด้วยนะเนี่ยอร่อยพี่น้องมันเข้มข้นแบบว่า เราใส่เครื่องมันเยอะพี่น้องใส่เครื่องเยอะมันก็อร่อยนะน่ะ แกงอะไรก็ตามถ้าเครื่องมันเยอะมันก็อร่อยพี่น้อง โอเคให้ดูกันนะคะ ให้ดูกันนะ แกงอ่อมปลานิลพี่น้องแกงอ่อมปลานิลนะจ๊ะแบบเมือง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 พี่น้องโอเคนะคะ โอเคจ้า